สวัสดีครับผมหนุ่มข้อนย่างครับสงดูกผู้เฒ่าครับสงกรานต์ พาน้องพานุงมาสงดูกผู้เฒ่า น้องสาวเพิ่งกำลังสงเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้นี่ นั่นหลานชายครับผม นั่นน้องสาว
สวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสิงโต หลานชายครับลูกน้องสาวครับผม สงเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้นี่
แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ
บ้านเฮา
บ่ยาก บ่ได้มนต์
บ่ได้มีพิธีรีตองหรอกครับผมเอาง่ายๆเลย
ง่ายๆสบาย
อยู่ที่ใจครับผม พี่น้อง อยู่ที่ใจ เอาไว้นำกันได้บ่ ฮะมันหลมบ่ คิดว่า หลมอยู่เด้ ลองเอาลองตั้งข้างล่างมึงก่อน ดาว
เอ้ยล้ม
แม่นบ่
ล้ม
แน่ใจ บ่หลม
บ่ล้มอีหลี
บ่หลมก็เอาของเราเข้าไว้หม่องเก่า แต่พอไปครับ โอเค จุดธูปจุดเทียนแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยครับเอาสิงโตนั่งลงไหว้ลูกนั่งลงไหว้ โอเคครับ ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณที่ติดตามน้องๆก้อนย่างครับรักษาสุขภาพทุกคนครับผมร่างกายมาก่อนครับจิตใจตามมาทีหลังครับผม สวัสดีครับ